สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย หลังจากช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ เราได้นำเสนอข่าวสารของ 2021 CBR 150R โฉม Minor Change ใหม่กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รวมไปถึงการนำเสนอ Compare กับรถสปอร์ตในคลาสเดียวกัน ซึ่งหากเพื่อนๆยังไม่ได้รับชม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ปุ่มตัว i และก็ description ทางด้านล่างครับ และคู่แข่งของเขาอย่าง YZF-R15 โฉมปรับปรุงใหม่ จะเป็นเช่นไรกันบ้าง วันนี้ผมจะขอมาอัปเดตข้อมูล เนื่องจากตัว CBR 150R โฉมล่าสุดนี้ ได้อัปเกรดเพิ่มฟังก์ชันเพื่อมารับมือกับตัว R15 โดยเฉพาะ รวมไปถึง YZF-R15 โฉมปัจจุบันก็ถูกแนะนำในตลาดมาตั้งแต่ปี 2017 นับได้ว่ามันทำตลาดมานานถึง 5 ปีแล้ว โดยข้อมูลจากทางสื่อฝั่งอินโดนีเซียได้ระบุไว้ว่า การปรับโฉมของ YZF-R15 ตัวปรับปรุงใหม่นี้ ข้อมูลของมันยังมีแบบเบาบางมากครับ รวมไปถึงเอกสารที่โดยปกติแล้วจะต้องยื่นกับทางภาครัฐ ก็ยังไม่มีเอกสารเหล่านั้นหลุดออกมาเลย หรือแม้แต่โดยปกติแล้วการทดสอบรถใหม่ๆ ก็จะต้องมีการพรางตัวเพื่อมาวิ่งทดสอบบนท้องถนน ในช่วงปีที่ผ่านมาก็ยังไม่มีโผล่ออกมา เหมือนกับสมัยตอนตัว yzf-R15 โฉมปัจจุบันที่มีข้อมูลรวมไปถึงภาพ spy shot ต่างๆ ตั้งแต่สมัยปี 2015 และ 2016 และไม่เพียงเท่านั้นหากเราพิจารณาถึงทิศทางของ Yamaha ในปัจจุบัน ทั้งในไทยแล้วก็เพื่อนบ้านก็จะเห็นได้ว่า Yamaha เขาจะเน้นหนักไปตีตลาดในกลุ่มของรถมอเตอร์ไซค์ automatic รวมไปถึงรถเครื่องยนต์บล็อก 155 VVA รุ่นอื่น อาทิเช่น WR 155 ที่ทำตลาดในประเทศไทยปีนี้ ในขณะที่ YZF-R15 ตัวโฉมปัจจุบันนั้น มันก็ยังสามารถทำตลาดขายได้ดี จากการวิเคราะห์ข้อมูลดังกล่าวครับ จึงมีความเป็นไปได้สูงที่ Yamaha ตัว YZF-R15 โฉมใหม่ โฉมปี 2022 นี้ น่าจะยังไม่ถูกเผยโฉมอย่างเร็วภายในครึ่งปีนี้เป็นแน่ อย่างเร็วที่สุดเราน่าจะได้เห็นข้อมูลของมันอัปเดตกันออกมาก็ช่วงกลางปีนี้ไปจนถึงปลายปีนี้เลย เพราะอย่างที่บอกไปครับว่า R15 โฉมปัจจุบันมันมีออปชันที่ค่อนข้างครบครันแล้วทั้งในเรื่องของพละกำลังที่ค่อนข้างแรงกว่าเพื่อน หน้าตาที่ค่อนข้างโดดเด่นมีเอกลักษณ์ รวมไปถึงฟีเจอร์สำคัญก็ให้มาครบทั้งโช้คหน้าแบบ Upside Down แล้วก็ระบบ Slipper Clutch ที่ขาดก็เห็นจะมีเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือระบบเบรก ABS ซึ่งจากที่ผมได้เคยพูดคุยกับอดีตผู้บริหารกลุ่มรถสปอร์ตของทาง Yamaha Motor ประเทศไทย ก็ได้บอกกับทางเราครับว่า ระบบ ABS ในรถมอเตอร์ไซค์พิกัดประมาณ 150 นี้อาจจะยังไม่จำเป็นมากนักเท่ากับระบบ slipper clutch การที่จะใส่เพิ่มเข้าไปนั้นสามารถทำได้ครับ แต่ว่าต้นทุนของตัวรถก็จะสูงขึ้นไปอีก ดังนั้น Yamaha จึงเลือกที่จะใส่ระบบ Slipper Clutch มาแทนที่ระบบ ABS ดังนั้นแล้ว ทิศทางที่ Yamaha จะปรับปรุง YZF-R15 โฉมใหม่ ก็คงจะเหลือแต่เพียงการปรับปรุงในเรื่องของดีไซน์เปลือกนอก และก็เพิ่มฟังก์ชันอย่างระบบ ABS ที่มันขาดหายไปเพิ่มเข้ามา เอาเป็นว่าถ้าเรามีข่าวสารของตัว R15 โฉมใหม่ประการใดเราจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆทราบกันครับ ผมก็ต้องขอฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่านติดตามเรากันไว้ด้วยทั้งในส่วนของ YouTube Channel MotoRival นี้ ฝากกด Subscribe แล้วกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในขณะที่ตัว facebook.com/motorival ก็ฝากเข้าไปกดไลค์และก็กดติดตามเป็นแบบ Favorite เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆแบบ Real Time วันนี้ผมพล MotoRival ต้องขอลาคุณผู้ชมท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ